สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำด้วงขึ้นห้าดาวเหลืองกันนะครับผม งั้นก็หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มเศษมาประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆนะครับผมตั้งแต่ด้วงมาเข้ามานะผมก็ใช้เวลาตั้งแต่ด้วงเข้ามานะครับผมฟาร์มเศษมาจนถึงวันนี้นะครับ จนกว่าจะขึ้นห้าดาวม่วงหรือห้าดาวเหลืองได้นะครับผมนะก็ใช้เวลามาหนึ่งเดือนก็นานนะครับผมแต่ก็ว่าเร็วเหมือนกันนะอืม นะครับตอนนี้ด้วงของผมก็เหลือแค่สองช่องนะครับผมถึงจะสามารถขึ้นห้าดาวม่วงได้นะครับ ช่วยห้าดาวม่วงอีกแล้วห้าดาวเหลืองนะครับ นะเรามาอัปเดตพลังรวมของผมตอนนี้ก่อนดีกว่า พลังรวมของผมก็มีสิบหกล้านนะครับผม เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันสามสิบหกนะครับนี่คือพลังรวม ของผมในตอนนี้นะครับก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับผม อืมก็ผม พลังผมขึ้นมาเยอะมากนะครับผมตั้งแต่ผมได้ด้วงมานะผมพลังผมก็ขึ้นมาประมาณสี่ล้านเกือบประมาณห้าล้านได้เลยนะครับผมนะเพราะว่ากระบองเหล็กผมก็ไม่ได้สุ่มนะครับอืม รอไปสุ่มทีก็เกริวเลยนะครับ แบบเดี๋ยวเราไปทำด้วงขึ้นสี่ดาวเหลืองกันดีกว่าที่จริงผมก็กะว่าจะไม่รีบทำด้วงขึ้นสี่ดาวเหลืองนะครับผมเพราะว่าผมอยาก ฟาร์มเศษม่วงไปเรื่อยๆนะแต่ผมมาคิดดูอีกทีว่า ในอนาคตนะครับผมไม่รู้ผมจะสุ่มอาวุธด้วงสามดาวอีกหรือเปล่านะถ้ามัน return กลับมาเดือนหน้านะครับผม สำหรับด้วงนะอาวุธด้วงสามดาวนะครับผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันรีกลับมาเดือนหน้าแล้วผมจะสุ่มอาวุธด้วงสามดาวหรือเปล่านะครับอืมผมก็เลยบอกว่าเออทำขึ้นห้าดาวเหลืองไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วพออาวุธด้วงกลับมาอีกรอบก็ให้ไปคิดดูอีกทีว่า เราจะสุ่มผมจะสุ่มดีไหมนะครับอืมแต่ตอนนี้เราก็ทำขึ้นห้าดาว เหลืองไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเราทำขึ้นห้าดาวเหลืองแล้วนะครับผมมันจะสะท้อนทั้งทีมนะครับผมจากที่ถ้าเรายังไม่ทำขึ้นห้าดาวเหลืองนะครับมันจะสะท้อนสุ่มสะท้อนแค่สี่ตัวนะครับผมนะซึ่งมันไม่ดีนะเราต้องทำให้มันขึ้นห้าดาวเหลืองนะจะได้สะท้อนทั้งทีมนะครับผมจะได้เก่งขึ้นด้วยนะ อืม ไปเดี๋ยวเราไปทำด้วงขึ้นสี่ดาวเหลืองกันเลยดีกว่าช่วยห้าดาวเหลืองนี่อะไรของกูเนี่ยถ้าได้ยินเสียงฝนนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ยินว่าไม่ได้ยินก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมสำหรับในคลิปนะ อืมแต่ตอนนี้ว่าผมฝนตกนะครับผมไปเราไปอัพกันเลยดีกว่า กดนี่มาอีกยี่สิบสองเศษ เฮ้ย ปึ๊บยี่สิบสองเศษ เศษโดยสามเศษครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ไปไปขึ้นห้าดาวเหลืองกันดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ปรึบยอด passive พัฒนาเหนือ ขั้น กดทะลวง limit ไป ซึ่งเราก็จะไม่อัพเราก็จะไม่อัพแล้วนะครับเพราะว่าเศษเราไม่พอนะ ตอนนี้เรามาดูเลือดด้วงของผมดีกว่า ตอนนี้เลือดด้วงของเราก็มีอยู่ที่ห้าล้านแปดแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสองนะครับอาวุธสามดาวก็ไม่มีนะเพราะไม่ได้สุ่มนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ได้สุ่มนะ ตัวอาวุธไม่พอนะครับ อ่าตอนนี้เราผมก็มีของแดงหนึ่งชิ้นแล้วนะครับผมได้เซตไซบอกมานะครับ นะก็มีแค่ชิ้นเดียวแหละตอนนี้นะ ก็สัปดาห์หน้าก็น่าจะได้ สองชิ้นแล้วนะครับอันนี้ผมคาดเดานะสัปดาห์หน้าก็น่าจะได้ของแดงสองชิ้นละแล้วผมก็จะมาทำคลิปด้วยนะครับผมว่าผมสุ่มของแดงอัพเป็นของอะไรนะครับผมของแดงชิ้นที่สองของ ไอ ดี นะ และทุกคนก็ยินดีกับผมด้วยนะครับผมผมได้ ของทองโจมตีความเร็วมาชิ้นที่สองของ ไอ ดี แล้วนะครับผมปรบมือสิฮะ เนี่ยไหมคนมันจะดวงดีอะเนาะอืมแต่ก็มีอยู่สองชิ้นนั่นแหละใน ไอ ดี นะ อืมโจมตีความเร็วสองชิ้นนะครับผมใน ไอ ดี ของผมนะอันนี้ผมก็ใส่เป็นเลือกความเร็วมานะครับเหลือแค่ชุดที่ยังไม่เป็น ความเร็วสีทองนะก็กำลังพยายามหาอยู่นะครับผมแต่มันก็หาไม่ได้อะมันจะเกลือไว้ไหนวะ อืม ตอนนี้ผมเจอคนที่มีกระบองเหล็กนี่คือผมสู้ผมสู้เขาไม่ได้นะคนที่มีกระบองเหล็กคือผมไม่สามารถสู้เขาได้เลยนะครับผมเออ เพราะกระบองเหล็กมันโกงนะมันมันเป็นตัวฆ่าด้วงอ่ะเอาจริงมันฆ่าด้วงกันเลยนะแล้วยิ่งอาวุธสามดาวอ่ะใครมีอาวุธสามดาวเนี่ยคือแบบโอ้โห ด้วงเป็นขนมเลยเอาจริงครับคนปั้นกระบองเหล็กสุดๆนะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เราก็มาแค่อัพด้วงขึ้นห้าดาวนะครับผม นะ อืมช่วงนี้ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปไปด้วยนะครับแล้วก็ผมใกล้ฝึกงานเสร็จแล้วนะครับผม สัปดาห์หน้านะครับผมภายในวันที่สิบสาม นี้นะครับผมผมก็จะฝึกงานเสร็จแล้วนะครับนะก็ฝึกงานเสร็จแล้วผมก็เดาว่าน่าจะได้ไปเรียนเลยนะครับผม <laughs> คือฝึกงานเสร็จปุ๊บวันจันทร์ก็น่าจะได้ไปเรียนเลยนะครับผมอันนี้ผมเดานะก็ยังไม่รู้วันเปิดเทอม ที่แน่ชัดของวิไลของผมนะครับผมนะก็วันนี้ผมก็สามารถทำด้วงขึ้นห้าดาวได้แล้วครับก็ดีใจมากเลยอ่ะหลังจากนี้ผมก็จะดองรอดองเศษสากลรอไปจนถึง Atomic SSR บวกเลยนะครับผมเพราะผมมีแผนที่จะทำ Atomic SSR บวกที่จะสุ่ม Atomic SSR บวกนะครับผมนะที่ผมสุ่มไม่ใช่หรอกผมอยากได้ Atomic นะอืมเพราะว่าดูสิครับ Atomic ร่างแรกผมยังไม่มีคิดดู เข้าไปที่สายอุปกรณ์นะครับผมดูนะครับ Atomic SSR ผมยังไม่มีเลยอะครับร่างมันอ่ะเนี่ยร่างหนึ่งมันยังไม่มีเลยครับ แต่ที่จริงผมคิดว่ากาโร่มันดีกว่า Atomic นะครับผมแต่เหตุผลที่ผมสุ่มไม่ใช่หรอกนะครับผมชอบ Atomic นะครับผมมันเป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับอืม โอเคก็ผมก็จะดองเศษสากล SSR ไปเรื่อยๆนะครับผมไปจนถึง Atomic นะครับ ซึ่งก็จะเหลืออีกประมาณสามเดือนนะครับผมนะก็ฝากโอ้ก็ดองอีกยาวเลยนะครับผมผมคาดว่า น่าจะทำอะตอมิกขึ้นห้าดาวได้ตั้งแต่วันแรกที่สุ่มเลยนะครับผม อันนี้ผมเดานะ เพราะว่ามันใช้เวลาดองประมาณสามเดือนนะครับผมสำหรับเศษนะ อืมผมก็คิดว่าอะตอมิกผมน่าจะห้าดาววันแรกเลยนะครับผม อาจจะเป็นคลิปแรกของเกม One Punch Man ผมเลยก็ได้นะครับผมที่สามารถทำตัวละคร SSR บวกขึ้นห้าดาวได้ตั้งแต่วันแรกนะครับผม ไม่ใช่เฉพาะ SSR บวกดิ ทุกตัวที่ผมเคยทำคลิปสุ่มมาครับเออน่าจะเป็นห้าดาวตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ใช่ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย